ครับเดี๋ยววันนี้จะมาแกะ100 ปีออกจากเลี่ยมนะครับ เป็นเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะครับ ก็แกะง่ายๆนะครับ นี่ไฟแช็กลนเลย ต้องระวังนะสำหรับคนที่ไม่เคยนะครับ ไม่รู้ว่าคลิปมันจะได้นานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็จะพยายามอัดให้มันได้เท่าที่สุดเท่าที่มันจะทำได้แล้วกันเนาะ เผาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนมากพระเขาก็จะไอ้นี่อยู่นะเขาก็จะแข็งแรงอยู่นะครับ ก็ต้องมีครีมดึงออกนะครับ ดึงออกเลยนี่ครับ เปิดให้อากาศเข้าไปก่อนนะครับ เราต้องวางไว้สักพักหนึ่งก่อนนะ อากาศเข้านะครับ เปิดออกทั้ง3มุมเลยนะ เปิด3มุมนะครับ ไม่ได้เปิด4นะ เปิดแค่3พอ กลัวคลิปมันจะไม่พอ ไม่อยากจะเร่งเยอะนะครับ เดี๋ยวเร่งเยอะเดี๋ยวมีปัญหา เราจะลนแบบนี้เลยนะครับ ลนออก1 2นะครับ แล้วก็ลน3พอ3เสร็จปุ๊บก็ลนตรงนี้ แต่ตรงนี้ไม่ต้องลงดึงออกแบบนี้นะ ลนตรงนี้ปุ๊บเขาจะเปิดออกแล้วก็เปิดออกแล้วก็เทออกนะครับ เดี๋ยวก็ตอนนี้ดูแค่นี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะหมด เดี๋ยวพอเสร็จผมจะเอาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นรูปอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ คอยดูแล้วกันนะครับ